ช่วงตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วย carnation ท่านผู้ชมครับวันนี้แก้วพามาที่ร้านนั่งสบายหายหิวอยู่ที่ RCA นี่เองครับ
ยำสลัดทูน่าค่ะ
อร่อยครับ ถูกปาก
รสชาติแซ่บดีครับกลมกล่อมมากเลยครับ
อร่อยสุดยอดเลยครับ
แม่ รสแซ่บอร่อยอย่างนี้เราต้องมาถามเคล็ดลับจากทางร้านกันดีกว่าครับสวัสดีครับพี่โต้งครับพี่โต้งเป็นผู้จัดการร้านครับพี่โต้งครับมีคนบอกต่อกันมาเยอะมากเลยครับบอกว่า
สวัสดีครับ
ยำสลัดทูน่านี่
ครับ
โหรสชาติอร่อยขั้นเทพเลย
ครับผม
วันนี้อยากจะขอเคล็ดลับสักนิดได้ไหมครับ
ได้ครับอย่างแรกของเราเลยนะครับเป็นซอสพริกครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับตามด้วยน้ำปลานะครับ
ครับ
น้ำสลัดนะครับน้ำมะนาวนะครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ จุดเด็ดของเราความอร่อยอยู่ตรงนี้ครับพี่นมข้นจืด carnation กระป๋องนี้ครับผมใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความอร่อยแล้วก็กลมกล่อมครับ
พอได้น้ำยำแล้ว
ครับแล้วก็ส่วนผสมของเราก็จะเป็นพวกเป็นผักอะครับผักก็จะมีหอมหัวใหญ่นะครับมีต้นหอมมีขึ้นฉ่ายนะครับแล้วก็มีมะเขือเทศนะครับมีพริกเพิ่มสีสันเข้าไปหน่อยนะครับทูน่า
สุดท้ายใส่ทูน่า
ครับผมเสร็จแล้วก็คนนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ครับ
ผมขอชิมทูน่านี่เลยนะครับ
ครับครับ
รสแซ่บกลมกล่อมอร่อยขั้นเทพจริงๆอย่างนี้ก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรแล้วก็ gift set จาก carnation ด้วยนะครับอยากบอกต่อความอร่อยก็โทรมาได้นะครับที่บัค1113นะครับ สนับสนุนโดยตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วย carnation